สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับวันนี้เราก็อยู่กับ อะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะ ในตอนนี้นะครับเราก็จะมาทำคลิปแกล้งน้องไม่โหด อี พี สองนะฮะ ซึ่งขอโทษที่ห่างหายจาก คลิปนี้ไปนานนะครับ <laughs> ก็การแกล้งในครั้งนี้ก็จะไม่โหดเท่าไหร่นะฮะ ก็ก็บอกก็ตามชื่อคลิปนั้นจะไม่โหด นะฮะ โอ้คิวไอ้นางคิวไอ้นาง
อุ้ย้
อุ ย
น่า ช่างไม่ไง ไม่ ช่าง เจ้าเล่นเกมบ่ บ่
ทำไรคิวทำไรโอ้เล่นไมค์ครับกันเหรอคิวโอ้เล่นไมค์ครับ ไม่มีหรอครับว่าเล่นไมค์คงไมค์ครับอะไรอ่ะไม่มีหรอก อ่าจะไม่เนี่ยอืม เปลี่ยนปลั๊กเสียบเลยนะ เนี่ยมึงติดไหมนะมึงไม่ติดแล้วนะ เนี่ยมันไม่ติดแล้วนะฮะ ไม่ติด นั่นก็ไม่ติดนะ ปลั๊กมันไม่ติดก็คือไม่ติดนะ
เว้ย เว้ย
เจ้ารู้ได้ไงเนี่ยว่าข้าแก่เจ้านะ เอ้ย เจ้ารู้ได้ยังไงนะฮะ อะไรของเจ้าเนี่ยฮะมันดับกันเหรอโอ้เครื่องดับกันเหรอเจ้าเสียดายจังเลยนะ อะไรเกี่ยวเจ้าคิดจะทำอะไรของเจ้านะ ฮะ โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะฮะก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกด subscribe นะครับแล้วก็กดแชร์กันด้วยนะฮะ แล้วก็อย่าลืม ทึบไลค์คลิปนี้มันถึง สามไลค์สี่ไลค์ขึ้นไปนะครับผม อ๋อสำหรับคลิปนี้ก็ไม่ชัดขออภัยขอโทษทีนะครับผมคลิปนี้สวัสดีครับ